สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณเมย์เออเอ็กนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับการทำกิจกรรมนะคะ สูตรคูณแผ่นเคาะแก้วนะคะ แม่สูตรคูณนะคะ โดยการทำการแข่งขันสองฝ่ายนะคะ ฝ่ายไหนที่ตอบนะคะ เร็วมากที่สุดก็เป็นฝ่ายชนะค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
โจทย์คณิตศาสตร์การคูณข้อที่หนึ่งค่ะแปดคูณสามค่ะ ทีมสีน้ำเงินได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ ห้าคูณสองค่ะ ทีมสีแดงได้ค่ะ
เป็นข้อแก้วแม่สุคูณสุคูณแม่เจ็ดข้อที่หนึ่งเจ็ดคูณหนึ่ง ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนน ข้อที่สองเจ็ดคูณสาม ทีมสีแดงหนึ่งคะแนน ข้อที่สามเจ็ดคูณห้า เสมอกัน คนละหนึ่งคะแนน ข้อที่ห้าเจ็ดคูณเจ็ด ทีมสีแดงหนึ่งคะแนนอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย แผ่นกระดานเคาะแก้วแม่สุคูณสุคูณแม่หกค่ะข้อที่หนึ่งหกคูณสาม ทีมสีแดงชนะค่ะ ข้อที่สองหกคูณสามค่ะ ทีมสีน้ำเงินชนะค่ะ ข้อที่สามหกคูณเจ็ดค่ะ ทีมสีแดงชนะค่ะ ข้อที่สี่หกคูณแปดค่ะ ทีมสีแดงชนะค่ะ ข้อที่ห้า หกคูณสิบ ทีมสีน้ำเงินชนะค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย กิจกรรมแผ่นเคาะแก้วแม่สุคูณสุคูณที่ได้แม่ ห้าค่ะข้อที่หนึ่งห้าคูณเจ็ด ทีมสีน้ำเงินได้หนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่สอง ห้าคูณหกค่ะ ทีมสีน้ำเงินได้หนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่สาม ห้าคูณเก้า ทีมสีน้ำเงินได้หนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่สี่ ห้าคูณสิบสองค่ะ ทีมสีแดงได้หนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่ห้า ห้าคูณสามค่ะ ทีมสีน้ำเงินได้หนึ่งคะแนนค่ะอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย กิจกรรมแข่งข้อแก้วแม่สุคูณสุคูณแม่สามข้อที่หนึ่ง สามคูณสาม ทีมสีแดงได้หนึ่งคะแนน ข้อที่สองสามคูณหก ทีมสีแดงได้หนึ่งคะแนน ข้อที่สามสามคูณแปด ทีมสีแดงได้หนึ่งคะแนน ข้อที่สี่ สามคูณสิบ ทีมสีแดงได้หนึ่งคะแนน ข้อที่ห้าสามคูณเก้า ทีมสีน้ำเงินได้หนึ่งคะแนน อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ กิจกรรมแข่งข้อแก้วแม่สุคูณแม่เก้าข้อที่หนึ่งเก้าคูณหนึ่ง ทีมสีแดงหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่สองเก้าคูณสาม ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่สามเก้าคูณห้า ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่สี่เก้าคูณแปด ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่ห้า เก้าคูณสิบเอ็ด ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย กิจกรรมแผงคอแก้วแม่สุคูณแม่แปดข้อที่หนึ่งแปดคูณสอง ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนน ข้อที่สองแปดคูณห้า ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนน ข้อที่สามแปดคูณเจ็ด ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนข้อที่สี่แปดคูณเก้า ทีมสีแดงหนึ่งคะแนน ข้อที่ห้า แปดคูณสิบสอง ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย กิจกรรมแผ่นคอแก้วแม่สุคูณสุคูณแม่สี่ข้อที่หนึ่งสี่คูณสอง ทีมสีแดงหนึ่งคะแนน ข้อที่สอง สี่คูณสี่ ทีมสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนข้อที่สาม สี่คูณหก ทีมสีแดงหนึ่งคะแนน ข้อที่สี่สี่คูณเจ็ด ทีมสีแดงหนึ่งคะแนนข้อที่ห้าสี่คูณสิบสอง ทีมสีแดงหนึ่งคะแนนอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ